อันนี้
ตอนนี้นะคะผมเราก็มาเล่น Toilet Tower Defense กันนะครับ ซึ่งเราก็จะมา ถึง wave เอาถึง wave ที่180นะครับเพราะว่าเราจะรีวิวตัว Titan Upgrade Dew Man นะครับผม ซึ่ง KJ12 นี่ก็คือเพื่อนผมที่ชื่อว่าพีนะครับ ส่วน CCA 180 เนี่ย ก็คือ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นะครับผมก็จะวางตัวนี้นะครับ ก็คือ Ninja Camera Woman <laughs> หาแล้วก็ตัวนี้ก็เขาก็ขาหักนะครับ เนื่องจากพิการไปนิดนึงนะครับ
เนื่องจากเขาไป ท้ากับ ก็เลยโดนไป อย่าไปท้า
ใช่อย่าไปท้านะครับ
จะเป็น นะครับผมที่เขาหา
เดี๋ยว
ป่าด้วย
รอกินเดี๋ยวรอหลุดจากกินเลเซอร์แล้วเดี๋ยวจะวางตัว ก็ยาวๆกันไปเลยนะครับ
รีบร้อนไปหน่อย เฮ้ย เดี๋ยวเราจะวางได้
ตอนนี้ก็ยัง ไปถึง wave ที่4นะครับ โอ้เพลงไม่ได้เพลงไม่ได้เพลงไม่ได้ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
ติดลิขสิทธิ์
ติดลิขสิทธิ์ปิดก่อน
ปิดเสียงด่วนเลยปิดเสียงด่วนปิดเสียงด่วน
ติดลิขสิทธิ์มาก
แล้วก็จะใช้ตัวนี้ในการช่วยนะคะ
เดี๋ยว
ตัวนี้ก็จะโตขึ้นนะครับ
วางตัวของเขาดีกว่า
ก็ save ไปก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวจะวางตัวนี้ ตัวฟาเทเลนคอกแมน ถ้าอ่านไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ ลาดคอกแมนนี่นะ นี่ก็เป็นตัว มิวอิงทีวีแมนนะครับ ก็ skip ไปเลยนะครับ
ก็ทีนี้ครับ คนทำเขาได้หายเป็นตัวไปแล้ว
แล้วคนนี้นะครับ KG12 ได้หายตัวไปนะครับผม ก็ที่ชื่อว่าพีทอะครับ เขาได้หายไปเนื่องจากตัวละครของเขาขาด้วน เขาเลย ร้องไห้ หรือเปล่า นี่นะครับผม ก็วางตัว เขาก็เป็นบอสตัวแรกนะครับผม
ไหลเป็นน้ำอ่ะ
ก็ไหลเป็นน้ำแต่ไม่เท่ากับตอนสุดท้าย ลองไปดูตอนสุดท้ายเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะถึงตอนสุดท้ายเปล่า สรุปตอนสุดท้ายก็คือ
คือ
2,000 ล้านเวฟ
53ก็ดีใจ
ใช่ ขอ200เลยอ่ะ
โหขิงขนาด
ขอไม่เอา200ไปเลย จะได้ตัวไททันดิวแมน อัปเกรดด้วย เอามารีวิวให้ท่านผู้ชมดู
คลิปเราเอาไว้ก่อน skip เลยตอนนี้ skip เลย
skip
มันไม่มีบางไอ้นั่น
153
skip skip ทุกคน skip
ถ้าเกิดวิกฤตขึ้นมาเดี๋ยวเราจะกดหยุดเวลาเอง
อันนี้หยุดเวลาเหรอ
อ่ะฮะ ใช่ อะไรอ่ะ เฮ้ย ไททันแอตโต
ตูมตามเลย
ไททันแอตโต
ตามหนึ่งเดียว
โอ้ โห โห
ด้วยผมโดน
เฮ้ยเดี๋ยวนะที่มัน
สงคราม
ทำได้
โอ้ จะยังไงก็ต้องได้ 200 wave ให้ได้ จะเอาไป
ดูนะเราเอาไททันกอริลลามาทั้งสองสามตัว
เอาจริงๆเลยไหม วางไอตัวเนี้ย15ตัวเลย รอดแน่
ไอตัวที่เราใช้เหรอ
เฮ้อ ไอตัวเนี้ย หยุดเวลาเนี่ย
ดำอีกพูดเยอะอะ
เฮ้ย แค่นี้ก็เริ่มไม่ได้แล้ว เริ่มไม่ได้แล้ว เริ่มไม่ได้
ไหวไหวไหวอย่าหวังอย่าหวังว่าจะหลุดอย่าหวัง
ไหว
ต้องมีตัวช่วยแล้ว
ตัวสโลอยู่นะ
เรายังมีกระดานโต้คลื่นอยู่นะ รอแป๊บ
ยังมีแอปโตอยู่นะและยังมีแอปโตอยู่นะ
เรายังมีกระดานโต้คลื่น เอ้ย กระดานโต้คลื่นจมน้ำตายไปแล้ว
ก็มีสโลใช่ไหม
เฮ้ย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 
กระดานโต
อะ กระดานโต้คลื่น
ของพีทมี slow ของพีทมี slow เยี่ยม
แล้วก็ของเชลก็มีสโล
แล้วก็มี slow กินเลเซอร์กับไททัน
ไอโคตรสโลเลยอะดิ
โอ
ผมเอามีกินเลเซอร์แล้วก็ไททัน
้ อัปเกรดอีกครั้งหนึ่งนี่ตี
สโล
G-Man ครั้งเดียวตายเลยนะ
เราวางกินเลเซอร์เพิ่ม
อัปเกรดออก
ดีกว่า เราวางกินเลเซอร์เราวางกินเลเซอร์เพิ่มดีกว่าจะได้ช่วยกันสโล
เออ พ่นน้ำมะนาวใส่มันเลย
เราเอาไอ้ตัวนั้นไอ้
อัปเกรดกระดานโต้คลื่นดีกว่า
โอ้ แค่นี้ก็
กระดานโต้คลื่นสีแดงมาแล้ว
อะไรติด แต่
<laughs> เทอร์โบไง ไม่ใช่ตดนะเทอร์โบ
โอ้โห
อ่ะเดี๋ยวตัดไปตอนถึง เดี๋ยวตัดไปตอนถึง wave ที่40กันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมเราก็ทำการผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ผ่านอุปสรรคมาตายอีกรอบนึงอะครับ
อันนั้นคือรอบทดลอง
ใช่ อันนั้นแค่ทดลองครับ
ไอตัวนั้นไม่เอาวี
แค่น้ำจิ้มครับผมก็
ใช้
เราก็จะมาเอาจริงเอาจังเลยนะครับผม
คือ ใช้แค่ตัวนาฬิกา
ก็เดี๋ยวก็จะไปตอนที่เราทำการเข้าสู่ด่านแล้วนะครับ
นาฬิกาเหรอ
ครับผมเราก็ได้เข้ามาในด่านแล้วนะครับ เราก็ถึงเวฟที่3แล้วนะครับ
แล้ว
แล้วก็ใช่เข้ามาใหม่ เมื่อกี้นี้แค่ทดลองใช่ไหม
ไม่แค่มาสำรวจว่ายากไหม
คนดูก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็แค่มาสำรวจเฉยๆมันไม่ยากหรอก จริงนะ
บางทีพวกเราก็แบบไปเอาตัวที่โหดขึ้นมาแล้วอะ
ใช่
ไม่เมื่อกี้แค่แบบลองเฉย
ใช่ ถ้าคลิปนี้คนกดไลค์ถึง100ผมจะมารีวิวไททันดิวแมนอัปเกรดในปีหน้า
มารีวิวตัว ไอ
เฮ้ย เราโดนเผาอยู่เนี่ย เป็นเบอร์เกอร์เลยเนี่ย
ควรโดนเผาแหละเป็นเบอร์เกอร์
เป็นตัวครับ
เป็นเบอร์เกอร์ที่ต้องโดนเผา
ไอ้กีเลเซอร์เราสู้อยู่กับไอ้ตัวกับเลเซอร์ตัวสองตัว
เดี๋ยวก็จะมีอีกตัวนั่นก็คือ 1,500 ก็จะมี
ก็มาวางตรงนี้เลย
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวอันบอกใคร
หมอผี
เราจะวาง ช่วยกันไป
แล้วเราต้องวางตัวนาฬิกา
เลยก็ได้ วางตรง
นี่เหรอ
เราก็จะอัปเกรดหมอเลยนะครับ หมอผีก็จะเป็นแบบหมออย่างนี้เลยนะ โอเค ก็ได้อยู่
คนใหม่
ใช้อะไรกว่าเดิม เฮ้ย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 อันนี้ไม่ใช่หมอผีและ อันนี้ลูก มะนาวแล้ว
อันนี้ก็จะเอามาตี
ขอ
หมอผีเนี่ย
โอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นสิ เดี๋ยวคลิปก็ไอ้นี่หรอก
ติดเหลือง
เฮ้อ ติดดำ
เหลืองแดง
ติดดำ
เฮ้ยไม่เก่งรถเผาอ่ะ
ก็ถือว่าน้ำจิ้มนะครับผม ก็ไม่มีอะไรเยอะแยะ น้ำจิ้มเฉยๆแหละ
เข้าไปไงวะ เดี๋ยวเข้าไปไงอ่ะเข้าไปไง
เข้า วีไปไหนอ่ะ
ยังโดนเผาอยู่
<laughs> วีตัวเล็ก วีเข้าได้
ถึงเราไม่เข้าได้เนี่ย มันเข้า
ก็วีเป็นหนูตะเภาไง
ถ้าเป็นบุคคลที่หนึ่งนะก็ค่อย
น่าจะไหวนะตรงนั้น
ว้าย ไหวแหละ
ไม่ได้จะ
ไหว ล่วงวะ
มันได้หมดอ่ะ จะให้กลายเป็นบุคคลที่หนึ่ง
ช่วยเราด้วย เราเข้าไม่ได้ ช่วยด้วย เราเป็นไอ้อ้วนคนนึงเนี่ย เราเป็นไอ้อ้วนตัวนึง วี วี ไม่ อ้วน
ไปแล้ว
ไปดีกว่า ไม่อยู่ ไม่อะไร เฮ้ย เราอยากลองปีนออกนอกแมปอ่ะ
ลด damage
ฮ่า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 หมอผีคนใหม่มาแล้ว หมอผีปล่อยสายฟ้า
ใครก็ได้แอปหมอหน่อยใครก็ได้
หอไหนอ่ะ
หมอผี หมอเรา อันนี้หมอเรา อัพไม่ได้
อัพหน่อย
เงินไม่พอ เงินวีกับเงินพีทอัพได้แต่แค่มันไม่ใช่ตัวของ
อีโค
นี่หมอผีของเราอยู่นี่ หมอผีสายฟ้าแลบ
วิววิ่งไป
เฮ้ย มิวอิงตอกหมอทำไมอ่ะ สกิดกิด ว้าว ตัดไปตอนที่เราเจอตัดไปตอนที่เราได้ไททันดิวแมนกันดีกว่า ก็ตอนนี้นะครับผมก็มาถึงเวฟที่34แล้ว ก็ตอนนี้นะครับ ตัวนี้ก็ไม่น่าจะหลุดออกไปได้ง่ายๆหรอก UFO ก็ไม่น่าหลุดออกไปได้ แล้วก็ตัวทีวี ก็ถ้า ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการเอาตัวไททันดิวแมนร่างอัปเกรดด้วยนะคะ
เออ AM
ก็เดี๋ยวก็ตัดตอนไปเราถึง wave ที่ 50 เลยนะครับ ถ้า หรืออาจจะตัดไปตอนอยู่ล็อบบี้ก็ได้ครับ
ก่อนนะครับ
ก็ตอนนี้นะครับก็มาถึง wave ที่ 40 แล้วนะครับ
โอ้
ก็
กิดลุดกิดลุด กิดลุด
ไม่มีอะไรมากหรอกนะครับ ก็แค่ 10
หยุดเวลาหยุดเวลาด้วยเพื่อนหยุดเวลา
ไม่ทันแล้ว ไม่ทัน ไม่ทัน เร็วๆ
เรียบร้อยนะครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับ
ก็ จบแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ใช้เวลาทั้งหมดหลายนาทีเลยนะครับ ก็เดี๋ยวต้องเอาไปต่อต่อต่อแล้วก็ต่อต่อต่อแล้วครับผม
งั้นเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวกัน
ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไป กดติดตามช่องเพื่อนผมนะครับแล้วก็กดไลค์กด Subscribe ไม่ว่ามาจะแรงแค่ไหน สุดท้ายก็ต้องแพ้ลาเพราะลาไปก่อน บ๊ายบายครับ
อย่าลืมขยี้ subscribe ช่องนี้ไม่งั้นผมจะไปขยี้บ้านคุณ บาย